ถ้าชีวิตคุณมีผู้ตรวจสอบแบบฉันอยู่จะเป็นยังไงไปดูกัน
วันนี้อากาศร้อนมากเลย ขอกดเรียกรถนั่งไปแบบสบายๆแล้วกัน
น้องเมลป่ะ
อ้าว พี่แก้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ น้องกำลังจะไปไหนคะ
อ๋อ จะไปทำงานค่ะกำลังกดเรียกรถพอดีเลยค่ะ
เอ้า พี่ก็ไปเหมือนกันปะไปทางเดียวกันไปด้วยกันค่ะ
ไม่ต้องคิดนานตอบตกลงไปเลยไหนๆก็ไปทางเดียวกันอยู่แล้วนี่ ถือว่าเป็น carpool นะ
แล้วการนั่งรถมันเกี่ยวกับสระว่ายน้ำยังไง อย่ามาตลกนะ คนกำลังรีบๆอยู่
ฉันไม่ได้หมายถึงสระว่ายน้ำฉันหมายถึง carpool ที่เป็นการร่วมโดยสารที่แต่ละคนมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน หรือเส้นทางใกล้ๆกัน
เลยนั่งรถไปคันเดียวกันเพื่อลดปริมาณรถบนท้องถนน รวมถึงลดการสร้างมลพิษทางอากาศต่างหาก ซึ่งการเดินทางด้วยรถในแต่ละวันของเราปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดเกือบ 30%เลยแน่
พอฟังอย่างนี้แล้วตัดสินใจง่ายขึ้นหรือยัง
ก็ตัดสินใจง่ายขึ้นนะ แต่ฉันก็ยังเกรงใจพี่เขาอยู่ดีอะ
ถ้าแกรู้สึกเกรงใจพี่เขาก็ช่วยออกค่าทางด่วนหารค่าชาร์จไฟหรือเสนอตัวช่วยขับแทนสิ
จริงด้วยโอเคเลย เดี๋ยวรอบนี้ฉันติดรถไปกับพี่เขาก่อน แล้วช่วยนวดไหล่ตอนรถติดละกัน
แหมนี่กะจะไม่ยอมออกเงินเลยนะ